Reloading! Enemy contact.
Front line.
Contact with enemy. Changing mag. Need backup.
We've taken the lead. It's too close. Fight harder. Lost the lead.
Target
Tied for the lead. We've taken the lead.
ค้างอยู่ข้างล่าง
ได้นั้นเหรอ
Contact with enemy.
จะ เอ็กซ์ แอล เนี่ยมันยิงไว้
Enemy down.
มโนไปด้วยแหละฉันจะบอกให้
เออ
Need backup.
เอือเอือเอือ
มันมาขวางทางฉันฉันไม่สวนทางที่ฉันว่าไปเจอ
Tango down. I'm hurt. Target in sight.
โอ้ยเราก็โดนแน่
คานออกไปในเมืองตัวสีม่วงๆที่ฉัน
Need backup.
ที่ฉันชอบเจออะ
อันนั้นแหละกินแล้วมันได้ของดี
กินมันเข้าไปเลย ด้วยร่างด้วยร่างด้วยร่าง
อ๋อกินของ
ร่างเมกา คือที่มันได้ร่างโกลเด้นแบบสีมาแบบได้ร่างโกลเด้น
เอือโดนระเบิดหลังตาย
โกลเด้นพอโกลเด้นมันหมดใช่ไหมมันกลายเป็นโกลเด้นอีกรอบเว้ย มาได้ double golden
เป็นเลยขนาดนี้สุกี้
มันมันที่ร่างเมกาเล่นได้ง่ายมากขึ้นเพราะว่าเราฝึกฝึกบ่อยๆมันจะฉลาด
เกี่ยวอะไรกับเอง
Enemy contact. Target down.
มันง่ายขึ้น
We're winning this one.
เพราะมันจะคุมเป็นไง
คะแนนเว้ยรู้สึกเล่นกระจอกอะไรเลยนะ ใช่
Contact with enemy. I'm hurt. Target in sight.
เก่งเว้ย
Enemy contact.
มึงเหรอ
โกลเด้น
เล่นคู่ไง
ไอ้ฉันไอ้มันม่วงอ่ะฉันไม่รู้จะเรียกฉันไม่รู้ฉันจะเรียกมันว่าอะไรดี
อ๋อคือฉลามเกาะเองมันคือฉลาม
แต่แต่แต่เราจะเรียกมันว่ามันม่วง
เกาะ
เพราะมันเป็นสีม่วงเข้าใจไหม
ไม่ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ก็บอกเลยต้องกินมันไปแล้วเราก็ไปเจอมัน
มานี่
มองไปไหนแล้วก็เจอมัน
เออ
จะใช้อะไร
ยิงมาไหนวะ
จะกระเด้งเหรอยิงใส่พื้นยิงใส่พื้น
อืม
จะยิงใส่พื้นก็ได้
อืม
ลองยิงใส่ห้องแคบๆดิ เหรอ
Lethal laser is ready.
ลาคิวไม่ชอบลาคิวดีนะ
Target in sight.
เกิดแล้วตกมันก็เจอ
Napalm is ready.
Target down.
คิดไม่หมด
Need backup. Enemy contact.
เพื่อนเหงื่อ จะขวางลมทำไม มันมันไม่ใช่เหงื่อของฉันก็ของฉันด้านสามมันลมมันก็เป็นเหมือนแกอ่ะมันมันไม่ใช่เหงื่อเว้ย
Friendly airstrike incoming.
Target down.
มีใครเหลือก็เจอกันแล้ว
Contact with enemy.
วิ่งวิ่งเลยโอ้ย คาดว่า เจอเบียร์คอน จุด
Napalm deployed.
ไม่เจอ
Friendly hunter killer drone deployed.
เกิดอีกแล้วทีนี้
Predator missile inbound.